วันนี้ลมวอยๆ ยายปั๊บหลับสนิท แถมโกนอีกต่างหาก ยายบอกยายขอไปเฝ้าพระอินทร์ ขอเฝ้าพระอินทร์สักแป๊บนะคะ ยายขอบคุณที่แวะเข้ามา ยายจะไปเฝ้าพระอินทร์ เผื่อพระอินทร์จะให้ตัวดีมาให้แม่สักหน่อย แม่บอกแม่ชอบสี่แปดเก้า อีกตัวก็หนึ่งแปด ดูสิ รอบนี้แม่จะโชคดีไหม โอเค ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย โชคดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย สี่แปดเก้ากับหนึ่งแปดอย่าลืมนะคะ